รอบนี้มาพามาชม ทุเรียนที่ ใส่วัด ใส่เยอะเกิน เขาเรียกว่า ใส่ขี้เถ้าเยอะเกินไปครับ อันนี้เพิ่งเขาเพิ่งโกยออกก็ใส่ได้ประมาณสัก ห้าหกวันนะครับ ไอ จากสภาพมัน อันนี้คือโกยขี้เถ้าออก แล้วก็ใส่เยอะเกินไป รอบ ทรงพุ่มของต้นเลย ก็นี้พอ ก็ความหวังดีนะครับของ เจ้าของสวนเจ้าของต้นทุเรียน แกก็พยายามบำรุง คือให้มันงามว่างั้นเถอะเจตนาดีแต่ว่า ผลลัพธ์ออกมามันไม่ใช่ มันเยอะเกินไปมันก็ เลยเถิด เพียงแค่อาทิตย์เดียว ให้ดูสภาพนะครับ นี่ ก็ แต่ก่อนกำลังงามดีๆคราวนี้มันเริ่ม ยอดตายเข้า นู้นก็คือยอดมัน เห็นไหมครับ อันนั้นคือยอดมันจะ ไหม้แล้วเข้าใน เหมือนมัน รากตายเหมือนเป็นเชื้อราประมาณนั้น ก็ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยหนึ่งสองสามสี่ ก็เพิ่งเพิ่งเริ่มเป็นครับ ปัญหาเพิ่งเริ่มจะเกิด แต่ว่าเราก็มาแก้ปัญหาซะก่อน ถ้าขืนไว้นานๆนะครับ เดี๋ยวก็รอบต้น มันจะเป็นปัญหารอบต้นเลย ส่วนนี้ก็คือพยายามยกกิ่ง ยกกิ่งขึ้นเพื่อ จะให้มัน ตั้งชันขึ้นไม่ให้มันห้อยว่างั้นเถอะ แกมาผูกทิ้งไว้ แต่ว่าพอ <coughs> พอเราใส่ ขี้เถ้าเยอะเกินไปเนี่ย ปัญหามันเป็นอย่างนี้เนี่ยนี่ สภาพมา ก็ พูดอีกอย่างหนึ่งคือถ้าพูดถึงเรื่องฝนตกหรือน้ำเยอะนี่ก็ ช่วงนี้จริงๆตามหลักแล้วมันไม่เป็นหรอก เพราะว่าโอกาสน้อยที่มันจะเป็นแบบ แบบเป็นก้านธูปเนี่ย หรือถ้าหน้าแล้ง หน้าแล้งก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าที่เราลดน้ำเยอะเกินไปก็มีส่วน มันจะกลายเป็นรักษาจากยอดใบเก่าไม่ได้ มันจะเริ่มตันหดเข้าเห็นไหมครับ มันจะเป็นโรค พูดง่ายๆก็คือนี่ปัญหาของมัน ช่วงที่ยังไม่ใส่เดี๋ยวอย่างงามเลย พอแกเห็นมันงาม ก็อยากให้มันได้ปุ๋ย อยากให้มันรากมันแข็งแรงดูซึมอพอดีมันใส่เยอะเกินไป ปัญหามันก็เลยเกิด อันนี้บอกแกให้ ถากถากออกหน่อยมันมันเยอะเกิน เพราะว่าสิ่งไหนที่มันเยอะเกินมันก็จะมีผลเสีย แต่โดยรวมก็ยังถือว่าโอเคครับเนี่ย ค่อนข้าง ถ้าพูด อย่างหนึ่งก็คือยอดที่มันหดลงเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ก็เป็นสิบขึ้น ส่งฝั่งด้านนี้ก็เรื่องของแสงแดดไม่เท่าไหร่มันก็ยังมีโอเคอยู่ พอทน ก็ มันจะเริ่มเป็นปัญหาเพราะว่าถ้า เราไม่แก้ปัญหาตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ เนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเพียงแต่ว่าเขาใส่ขี้เถ้าเยอะเกินไป มันก็เลยเป็นผลเสียมาแบบนี้ แต่ก่อนผมเคยเสนอนำเสนอเรื่องของขี้เถ้านะครับให้มันงามแต่ว่านี่มันมันเยอะเกิน <laughs> มันเลยกลายเป็นผลกระทบ นี่ไงสภาพเขา แต่ว่าถ้าถ้าปล่อยปล่อยนานมันก็จะแย่อย่างว่าแหละครับ <coughs> แต่ถ้าเรา ขูดออกก่อนซะแล้วค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าทุเรียนเนี่ย เป็นต้นไม้ที่ มันแตกยอดเร็วแล้วมันก็ตายเร็วด้วย ยอดตายเร็วเจอหนักนิดเดียวมันก็เริ่มถอยแล้ว คือพูดอย่างหนึ่งก็คือการใส่ปุ๋ยใส่พวกนี้มันจะต้องใส่ให้บางๆอย่าไปเน้นหนักมาก ถ้าเน้นหนักเกินไปแล้วก็หาแหละ พอ คือถ้าเราใส่พวกนี้ไปเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเราต้องต้องดูยอดนะครับยอดพวกเนี้ย เวลาเราใส่แล้วพวกนี้มันหดลงไหมมีปัญหาไหม มันก็จะมีผล คือถ้าใส่แล้วไม่ไม่ตามดูเนี่ยแล้วมันไม่รู้สาเหตุนี่ก็ มันจะ หดเข้าหดเข้าแบบเหมือน คนไม่รู้เรื่องอะ ค่อนข้างค้ำไว้เยอะครับ ก็นี่เรามาสังเกตดูนะครับว่ากิ่งทุเรียนพวกเนี้ย มันเยอะแยะหลายกิ่ง อ่าแล้วกิ่งไหนมันจะเป็นกิ่งที่ ใหญ่ขึ้น หรือว่าโตมานิดนึงมันจะตาย อันไหนที่มันจะโตแล้วตายมาดูครับ ดูใกล้ๆนะครับ ลักษณะของกิ่งที่มัน กิ่งที่มัน โอกาสที่มันจะโตไปข้างหน้าติดลูก เคยเห็นไหมครับนี่ เวลาพอโผล่กิ่งปั๊บเนาะมันจะมีติ่ง เยื่อหรือเนื้อมันเนื้อผิวทุเรียนมันจะห้อยๆเนี่ยมันจะตุงๆนิดนึง คล้ายๆแบบเนี้ย คล้ายๆแบบเนี้ยมันจะตุงๆข้างล่าง ส่วนกิ่งไหนที่มัน ส่วนกิ่งไหนที่มันโอกาส โอกาสที่มันจะตายนะครับนี่ มันจะไม่ค่อยตุงหรอกมันจะเป็น โผล่ออกมาเฉยๆวิธีดูสังเกตนะครับนี่อย่างเนี้ย นี่อย่างกิ่งนี้นี่ นี่เล็กๆ ส่วนอันนี้เนี่ย มันพองใหญ่นิดนึง วิธีสังเกตครับเผื่อถ้าเราอยากตัดทิ้งนะครับเนี่ยอย่างกิ่งนี้เนี่ยตัดทิ้งได้ครับเนี่ยเพราะว่ามัน ยังไงมันก็ไม่เป็นใหญ่หรอกครับเดี๋ยวสักหน่อยมันก็ หดเข้าแล้วก็ตายใน เหมือน มันเหมือนกิ่งกาฝากอะ ดูชัดไหมครับ นี่ ถ้ากิ่งมันจะใหญ่นะครับ อนาคตมันจะโตเนี่ยมันจะป้านออก เห็นไหมครับ มันจะป้านออกข้างซ้ายขวา หรืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกเวลาจะเลือกกิ่งประธานว่างั้นเถอะ กิ่งไหนที่มันสมควรเอาไว้ไม่เอาไว้ อ่า แต่สุดท้ายนะครับก็อย่าลืม ว่าเรื่องของ ขี้เถ้าเราใส่เยอะเกินไปมันก็มีผลเสีย เออถ้าไม่ใส่เลยก็ อีกแบบหนึ่ง แต่ใส่นะใส่ได้แต่จะใส่เยอะแบบนี้ครับ จริงๆหน้าฝน ปกติเนี่ย <coughs> สภาพโดยรวมแล้วพื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องของทุเรียนรากเน่ามันจะ ไม่มีปัญหาเรื่องของรากเน่าแต่ว่าเกิดปัญหาจาก ขี้เถ้า โดยประมาณนั้นครับ สารพัดแต่จะมาค้ำครับ <laughs> ดูทรงจากต้นนี้นะครับ เอ่อปีหน้าออกดอกแน่เพราะว่าปีนี้เห็นดอกโผล่มาแล้วสองสามช่อแต่ไม่ติดปีนี้ปีหน้าน่าจะเยอะขึ้น ขอบคุณครับ